อยู่กับกราฟราคาทองคำใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ต้อนรับกับวันอังคารที่ 9 กันยายน 9 เดือน 9 นะฮะ มีโปรโมชั่นไหม ไม่มีนะฮะ แต่ในส่วนของ 9 เดือน 9 วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันอังคารที่ไม่มีรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจหรือตัวเลขกล่องแดงนะ เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์กับปัจจัยเชิงเทคนิคด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันก่อนวันนี้เลยกับ XAUUSD ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะ จากรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่เราเห็นอยู่นะครับ จะเห็นโครงสร้างได้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าราคาเริ่มเป็นรูปแบบของ rising wedge นะครับ ทีนี้คีย์สำคัญวันนี้เลยนะ เราจะพบว่าโดยกรอบพฤติกรรมราคาเนี่ยเมื่อวานนะครับเขามีการทำกรอบพฤติกรรมราคาเป็นรูปแบบของ doji เอาไว้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากราคายืนบริเวณ 3632 ได้นะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นไป all time high นะครับ ปิดที่ 3659 นะ ทีนี้จากแนวรับนะครับที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้มันก็คือแนวต้านเก่านะครับ มันกลายเป็นแนวรับใหม่ ซึ่งเราจะเห็นขอบเขตของแนวต้านเดิมที่เป็น doji เมื่อวานนะ เนื่องจากราคาเบรกได้ใช่ไหมแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้าน แนวรับสำคัญมันอยู่ที่บริเวณละ 3646 จะสังเกตว่าณปัจจุบันเนี่ยราคายังยืนแนวรับตรงนี้ได้นะครับ